Python และ Boa คือหนังงูยักษ์เกรด B ที่ทำมาเพื่อขายแผ่นและฉายทางทีวี ถ้าใครเคยดูนี่ไม่เด็กแล้วนะ เอสเคยดูจากช่อง 88 M Channel โคตรรู้สึกแก่เลย โดยมันมีทั้งหมด 2 ภาคและ Boa รวมถึงภาคแยกอีกหนึ่งในชื่อ Boa ปะทะ Python Python 1 อสูรฉกทะลวงโลก เรื่องย่อหลังจากเครื่องบินขนส่งตกใกล้เมืองเล็กๆแห่งหนึ่งในอเมริกาทำให้สินค้าที่ขนมาหลุดออกไปอาละวาดทำให้เหล่าชาวบ้านต้องหาทางกำจัดมันก่อน ก่อนที่สิ่งที่หลุดไปจะกำจัดพวกเขาเสียแทน โดยมีนักวิทยาศาสตร์ผู้รู้ว่าสิ่งที่หลุดไปคืออะไรคอยช่วยเหลือ ลักษณะและความสามารถ งูหลามยักษ์ที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรม โดยการผสมของงูหลายสายพันธุ์เข้าด้วยกัน มันมีลายลำตัวเหมือนงูหลามทั่วไป แต่มีขนาดตัวที่ใหญ่แบบผิดหูผิดตา รวมถึงความยาวที่ได้กล่าวถึงในหนังว่ามันยาวถึง 39 เมตร เทียบเท่าความยาวของรถบรรทุก 10 ล้อ รวมถึงความเร็วของการเคลื่อนที่ที่เร็วได้ถึง 50 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และผิวหนังที่สามารถสะท้อนกระสุนปืนธรรมดา รวมไปถึงกระสุนต่อต้านรถถัง แสดงว่าผิวหนังของมันต้องหนาชนิดที่ว่ามันคือรถถังเคลื่อนที่ที่เคลือบเกราะคอมโพสิตที่ช่วยให้กระสุนไม่ทะลุเข้าไป แต่ท้ายที่สุดชะตากรรมชีวิตของมันก็จบลงที่ถังกรดขนาดใหญ่ทำให้กรดกัดมันตายทั้งเป็นอันเป็นอันจบชีวิตของมัน Python 2 อสูรเลื้อยนรกฉกทะลุโลก เรื่องย่อครอบครัวหนึ่งได้รับการว่าจ้างจากบุคคลปริศนาให้ขนย้ายสินค้าที่ไม่รู้จักจากฐานทัพรัสเซีย แต่ภายหลังกลับพบว่าสินค้าดังกล่าว คืองูหลามยักษ์ที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรม ลักษณะและความสามารถ โดยภาคนี้งูหลามยักษ์ได้มีถึง 2 ตัว แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยโผล่มาพร้อมกัน เพราะงบประมาณการสร้างที่น้อยกว่าภาคแรก จึงทำให้ทีมงานได้ตัดบทเจ้างูยักษ์ออกไปเยอะ มีแค่ไม่กี่ฉาก รวมถึงการโผล่มาของงูยักษ์ 2 ตัวพร้อมกัน งูหลามยักษ์ตัวที่ 1 คืองูหลามยักษ์ที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรมเหมือนในภาคแรก แต่ในภาคนี้เหมือนจะเพิ่มโหมดการลอบโจมตี เพราะมันสามารถเก็บทหารรัสเซียอาวุธครบมือไปได้หลายราย รวมถึงการพ่นพิษออกมาทำให้ผู้โดนรู้สึกปวดร้อนที่ผิวหนัง ถ้าโดนที่ตาอาจทำให้บอดได้ทันที การรับการโจมตีจากกระสุนยังคงเหมือนเดิม ที่ไม่สามารถเจาะเข้าผิวหนังของมันได้ทำได้แค่สร้างความรำคาญให้มันโกรธขึ้นเฉยๆ งูหลามยักษ์ตัวที่ 2คืองูหลามยักษ์ที่ถูกดัดแปลงพฤติกรรมเหมือนกับเพื่อนของมันอีกตัว แต่ดูเหมือนจะถูกตัดการพ่นพิษออก แต่แทนที่เป็นการปีนป่ายและการยึดเกาะที่ไม่น่าทำได้ตามร่างกายของมัน รวมถึงสีผิวที่ออกไปทางเขียวอมดำเหมือนงูเขียวมากกว่างูหลาม แต่ท้ายที่สุดชะตากรรมของมันทั้งคู่ก็ถูกระเบิดตายตามกันไป โบอาเลื้อยฉกทะลุคุก เรื่องย่อเริ่มจากอุบัติเหตุการขุดเจาะในแอนตาร์กติกาทำให้งูเหลือมยักษ์โบราณหลุดออกไปที่เรือนจำที่มีการรักษาความปลอดภัยสูงสุดในแอนตาร์กติกา ลักษณะและความสามารถคืองูเหลือมยักษ์โบราณที่ไม่ทราบที่มาอย่างแน่ชัดว่ามันมีชีวิตมานานแค่ไหนก่อนที่มันจะถูกแช่แข็งเดาว่าน่าจะมาจากยุคเดียวกับไททันโนโบอาแต่ที่น่าแปลกที่สุดคือสีผิวของมันดันเกือบจะขาวทั้งตัวไม่รู้ว่าเพราะอยู่ในน้ำแข็งนานเกินไปหรือเกิดมาเป็นสีนี้เลยและที่สำคัญที่สุดคือหางของมันดันมีลักษณะคล้ายหอกปลายแหลมที่สามารถใช้เอาไว้โจมตีเหยื่อผู้โชคร้ายส่วนการล่าเหยื่อก็ทำได้ดีกว่าขนาดตัวของมันเพราะมันสามารถลอบโจมตีกลุ่มคนติดอาวุธครบมือได้แบบไม่มีใครรู้ รู้ตัวอีกทีเพื่อนในทีมก็หายไปแล้วรวมถึงการใช้ส่วนล่างของมันรัดเหยื่อเอาไว้เพราะงูปกติไม่น่าจะทำได้แน่นอนแต่ท้ายที่สุดชะตากรรมของมันก็จบลงที่มันพยายามจะแอบตามเหยื่อที่พยายามจะบินหนีจากมัน มันได้แอบขึ้นไปบนเครื่องบินที่กำลังบินอยู่จนกระทั่งมีคนได้เปิดท้ายเครื่องบินทำให้มันหลุดออกจากเครื่องไปไม่ทราบแน่ชัดว่ามันตายหรือเปล่าแต่ดูจากความสูงไม่ตายก็น่าจะเจ็บหนัก โบอาปะทะไพทอนอสูรฉกอสูร เรื่องย่อหลังจากที่งูหลามที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรมหลุดออกมาทำให้ทางการปล่อยงูเหลือมยักษ์ที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรมมาเพื่อฆ่าอีกตัวลักษณะและความสามารถงูหลามยักษ์ที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรมมีความยาวจรดหัวถึงหางประมาณ 24 เมตรน้ำหนักตัวอีก 12 ตันมันมีความสามารถเหมือนกับตัวภาคก่อนๆในภาค 1 กับ 2 แต่ถูกตัดการพ่นพิษออกการแอบซุ่มโจมตีเหยื่อแบบเหยื่อไม่ทันรู้ตัวและการใช้หางฟาดไปที่ตัวเหยื่อแต่สุดท้ายชะตากรรมของมันก็จบลงที่รถไฟใต้ดินหลังจากที่มันได้สู้กับงูยักษ์อีกตัวจนมันถูกรถไฟใต้ดินชนจนเหลือแต่หัวงูเหลือมยักษ์ที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรมจากทางการให้ตามล่างูหลามยักษ์มันมีความยาวตั้งแต่หัวจรดหางประมาณ 21 เมตรและหนักถึง 11.5 ตัน มันถูกทางการคาดหวังให้กำจัดอีกตัว แต่ด้วยสาเหตุบางอย่างมันเลือกที่จะไม่ทำตามและหันมาทำร้ายคนของทางการแทน และได้หลบหนีไปแอบวางไข่ แต่ไข่ของมันก็โดนทำลายจนหมด จนสุดท้ายมันได้เข้าสู้กับงูยักษ์อีกตัว จนมันได้รับชัยชนะชะตากรรมสุดท้ายของมันไม่แน่ชัด เพราะหลังจากที่มันชนะมันได้หายตัวไป หรืออาจถูกทางการตามให้ฆ่าทิ้งอีกทีก็เป็นไปได้โดยรวมแล้วตัวหนังนั้นถูกทำมาแบบไม่ได้คาดหวังว่ามันจะทำรายได้ แต่ดันทำได้ดีกว่าที่คิด จนทางค่ายผลิตภาคต่อออกมา จนทำให้มันกลายเป็นหนังที่คนดูชอบ ดูหนังสัตว์ประหลาดต่างพากันชอบไปในที่สุด ช่วยกันกดติดตามและกดแชร์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำต่อ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ